ฮานะอยู่หลังต่อไปรอบที่สองฮานะอยู่หน้าครูอยู่หลังให้มองกระจกโอเคเตรียม วิ่ง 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 ฟังเพลง นิ่ง ให้ตรงเพลงนะ อืม สองสามสี่ หนึ่งสองเอียงนิด อ่า โอเค
อยากเลย
อย่า
ยากเลยยากเลยใช่ไหม
ไป
มาอยู่ครูสองคน
อืม
หายดูในกระจก ขาไหน มือไหนสูง
มือไหนสูงลูก มือไหนต่ำ
เอาใหม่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  แต่ต้องทำสวยๆเพราะเครื่องแต่งกายสวย
ก็ดู
มีปีกมีหางมีหัวสวยๆ
มีตีนไก่
อืม ซุปเปอร์ ถอย เก้า ขาไหน มือไหนสูง ยืดตัวขึ้นบินมาแล้วบินมาแล้วบินมาแล้ว ดูกระจกไว้ อย่าบินไปมั่วมือวง ตั้งใจตั้งใจลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่หมด เก้าหนึ่งสองสาม เออแค่นี้พอ